มาร์ค มาร์เกซนะครับแชมป์โลก MotoGP หก สมัย เข้ารับการผ่าตัดครั้งที่ สาม นะครับที่โรงพยาบาลรูเบอร์นะครับในมาดริด ดาวบิดชาวสเปนนะครับใช้เวลาผ่าตัดกว่า แปด ชั่วโมงนะครับและหลังผ่าตัดนะครับยังไม่มีการออกมาเปิดเผยว่าแชมป์โลกกรังปรีนะครับแปด สมัยของ MotoGP คนนี้จะต้องใช้เวลาพักฟื้นร่างกายนานเท่าไหร่ ซุปตาฮอนด้าแขนหักนะครับระหว่างการแข่งขันที่สเปนิชกรังปรีนะครับที่เคเรสนะครับใน race ที่หนึ่ง มาร์ค มาร์เกซได้รับการผ่าตัดทันทีนะครับหลังประสบอุบัติเหตุหลังจากนั้นนะครับหมอที่ดูแลมาร์เกซนะครับก็ได้ใส่แผ่นโลหะนะครับเพื่อดามกระดูกให้ประสานกันนะครับและ หลังจากการผ่าตัดแล้วมาร์ค มาร์เกซนะครับก็กลับมาที่สนามเคเรสนะครับใน race ที่สองในอีกไม่กี่วันต่อมานะครับแต่เขาก็ต้องยกเลิกการแข่งขันใน race ที่สองนะครับเพราะว่า ตัวมาร์คเองนะครับทนอาการบาดเจ็บไม่ไหวนะครับแล้วก็ต้องยกเลิกการแข่งขันไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาร์ค มาร์เกซก็ได้ไปพักฟื้นนะครับที่บ้านแล้วก็มีการใช้แขนในกิจวัตรประจำวันต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะออกแรงมากไปนะครับทำให้แผ่นโลหะหมอทำการผ่าตัดครั้งที่หนึ่งนั้นนะครับหัก และ และมาร์ค มาร์เกซก็เข้ารับการผ่าตัดครั้งที่สอง ตามข่าวที่หลังผ่าตัดครั้งที่หนึ่งนะครับลงเอาไว้ว่ามาร์ค มาร์เกซเปิดหน้าต่างนะครับแล้วก็ใช้แรงมากเกินไปนะครับเป็นเหตุให้โลหะที่อยู่ในแขนของมาร์คนั้นหัก และหลังจากการผ่าตัดครั้งที่สองนะครับด้วยการพักฟื้นมันช้ากว่าที่คาดเอาไว้นะครับมาร์ค มาร์เกซพลาดการลงการแข่งขันนะครับในปี สองพันยี่สิบ ทั้งฤดูกาลเลยนะครับแม้ว่าจะมีข่าว ออกมาว่ามาร์ค มาร์เกซจะลงแข่งสามสนามสุดท้ายนะครับแต่ก็ยังไร้เงามาร์ค มาร์เกซในการลงทำการแข่งขันนะครับโดยตัวแทนที่ลงทำการแข่งขันแทนมาร์ค มาร์เกซนั้นนะครับเป็นสเตฟาน แบดเดิลนะครับผู้ขับขี่ทดสอบของ Honda นะครับที่มาทำหน้าที่แทนที่เหลือทั้งฤดูกาลครับและก็เป็นตัวแทนในฤดูกาลหน้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับสื่อสเปนนะครับเผยเมื่อเดือนที่แล้วนะครับชี้ให้เห็นว่ามาร์ค มาร์เกซนะครับจะต้องผ่าตัดครั้งที่สามเนื่องจากกระบวนการรักษานะครับใช้เวลานานมากกว่าที่คาดเอาไว้นะครับโดยมาร์ค มาร์เกซไปปรึกษาศัลยแพทย์หลายคนนะครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อพิจารณาแนวทางปฏิบัตินะครับในการรักษาที่ดีที่สุดมาร์ค มาร์เกซไปที่มาดริดในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อขอคำปรึกษาและก็ได้รับการผ่าตัดในเวลาต่อมา คำแถลงการจาก Honda นะครับบอกว่ามาร์ค มาร์เกซนะครับได้รับการผ่าตัดใหม่ที่แขนขวานะครับ อันเป็นผลมาจากการรักษาของกระดูกต้นแขนที่ฟื้นฟูช้า ซึ่งได้รับการรักษาด้วยวิธี Pacific Shockwave นะครับที่โรงพยาบาลรูเบอร์ การผ่าตัดดำเนินการโดยทีมซึ่งประกอบไปด้วยนายแพทย์ซามูเอล อันตุนา นายแพทย์อิกนาซิโอ โรเจอร์ เดโอนา นายแพทย์ฮวน เดมิเกล แพทย์ไอเตอร์ อีบาซาบัน และแพทย์อันเดรียกาเซีย วิลลานูเอวา ทีมแพทย์ที่กล่าวมานะครับก็ได้ถอดเพลทไทเทเนียมอันเก่าออกนะครับแล้วก็ทำการใส่อันใหม่ลงไปนะครับ พร้อมปลูกถ่ายกระดูกนะครับ เพื่อเชื่อมจุดที่แตกหักให้ทำการยึดติดกันได้เร็วขึ้นนะครับ และขั้นตอนการผ่าตัดนี้นะครับ ใช้เวลาถึง แปด ชั่วโมงนะครับ และการผ่าตัดก็ราบรื่นดีนะครับ ไม่มีอะไรที่เกินคาดนะครับ หลังจากการผ่าตัดนี้นะครับ มาร์ค มาร์เกซจะต้องพักฟื้น และก็ยังไม่มีการออกมายืนยันนะครับ ว่ามาร์ค มาร์เกซจะต้องใช้เวลาพักฟื้นนานเพียงใดนะครับ ก็ตอนที่ตอนนี้ก็ standby ก็คือสเตฟาน เบรดเดิลนะครับ ในการแข่งขันเปิดฤดูกาลก็ต้องรอจนกว่ามาร์ค มาร์เกซพร้อมที่จะกลับมาลง track ดวลความเร็วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปีหน้าสเตฟาน เบรดเดิลนะครับจะมี teammate คนใหม่นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือโพสปาการโรนะครับที่มาจับรถของ อาร์ ซี สอง สาม วี นะครับของ Repsol Honda ในปีหน้า ก็รอติดตามกันต่อไปครับว่าโปสปาการโรจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับ หากเพื่อนๆที่ติดตามการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ MotoGP มานานแล้วนะครับ ก็จะทราบว่าการย้ายทีมมานะครับ มันก็ต้องใช้เวลานะครับในการปรับตัวเข้ากับรถ ในการบริหารปัจจัยหลาย ๆ อย่างในการแข่งขัน ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งนักบิดที่ย้ายทีมทั้งหมด แล้วก็เป็นกำลังใจให้มาร์กนะครับในการฟื้นฟูตัวเองให้กลับมาหายไวๆนะครับ ก็จะได้เห็นมาร์ค มาร์เกซลงสนามสักทีนะครับ เพราะว่าหายไปต้องต้องบอกว่าการหายไปของมาร์ค มาร์เกซนี้ทำให้แฟนๆ คิดถึงมากเลยนะครับ บางคนก็บอกว่ามันมันก็อาจจะจืดๆไปนะครับ เพราะว่าอย่างโดวิซิโอโซก็ดูจืดๆไปเลยนะครับ อาจจะไม่มีแรงกระตุ้นจากมาร์ค มาร์เกซก็ได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นข่าวที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ